กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมขานะคะช่วงนี้อยู่กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK นะคะดูแลสุขภาพของคุณให้กลับมาฟื้นฟูแข็งแรงด้วย NK นะคะใครที่ป่วยบ่อยลองทานเสริมเข้าไปดูมีภูเขาและก็เกอร์ซิติน1กล่องมี60แคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละ1เม็ดราคากล่องละ 2,500 บาทโปร2กล่องเหลือเพียง 4,500 บาทหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสั่งซื้อได้เลย 090-089-9996 นั่นเองค่ะคุณผู้ชมขานะคะ วงการบันเทิงไทยนะคุณผู้ชมนะคะไม่กี่วันที่ผ่านมาเราก็เพิ่งสูญเสียนะคะพระเอกนะคะวัย 39 ปีอ๋อมอรรคพันธ์ไปนะคุณผู้ชมนะคะทีนี้เนี่ยนะคะใน TikTok เนี่ยนะคะก็ออกมาแชร์กันเยอะแยะมากมายว่าในอดีตยุค 90 จนถึงปัจจุบันเนี่ยนะคะเราสูญเสียพระเอกดาวรุ่งนะคะพระเอกดาวรุ่งแล้วก็พระเอกที่กำลังจะแบบว่าเขาเรียกว่ากำลังดังเนี่ยนะคะมีใครบ้างเอาเฉพาะที่ดังจริงๆนะคุณผู้ชมขานะคะคนแรกนะคะคุณผู้ชมนะคะขอภาพใหญ่เลยค่ะรันนะคะจอห์นดีแลนนะคุณผู้ชมขาจอห์นดีแลนนี่นะคะเป็นหนุ่มจากจังหวัดชลบุรีนะคะแล้วก็พี่พจน์อานนท์นะคะก็มีหนังนะคะกำลังจะมีละครแล้วก็เตรียมปั้นเป็นพระเอกช่องด้วยเช่นเดียวกันความหล่อ10 10 10หล่อมากหล่อที่สุดนะคุณผู้ชมขานะคะแต่ก็เกิดอุบัติเหตุนะคุณผู้ชมนะคะกับผู้จัดการส่วนตัวขับรถสปอร์ตหรูนะคะพุ่งเข้าชนแล้วออกไม่ได้นะคุณผู้ชมนะคะแล้วก็เสียชีวิตเป็นข่าวช็อกวงการนะคะมากันคนที่2นะคุณผู้ชมนะคะก็มีคนชลบุรีด้วยเช่นเดียวกันนะคะเก๋บุญพิทักษ์จิตกระจ่างนั่นเองคุณผู้ชมค่ะจากไปในวัย 22 ปีนะคะกำลังจะมีละครนะคะดังๆจากทางช่อง 3 นะคะเลยต้องเปลี่ยนตัวเล่นละครเป็นเบนซ์พรชิตาแทนนะคะเก๋ประสบอุบัติเหตุนะคะรถยนต์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็เสียชีวิตนะคะคุณผู้ชมขานะคะก็เป็นที่น่าเสียดายของคนในวงการบันเทิงเป็นอย่างมากเพราะว่าเธอกำลังจะก้าวเป็นนางเอกเบอร์หนึ่งนะคะคนต่อไปนะคะนั่นก็คือทันโทนวนิกนะคะคุณผู้ชมขาทันโทนวนิกเป็นพระเอกหนังนะคะเป็นพระเอกหนังหน้าตาหวานหน้าตาน่ารักเป็นคนเงียบๆนะคุณผู้ชมนะคะหลังจากออกไปออกรายการเกมโชว์รายการหนึ่งนะคะตอนอีกวันไม่กี่วันผ่านมาก็ดิ่งลงมานะคะจากคอนโดมิเนียมสุดหรูลงมาข้างล่างแล้วก็เสียชีวิตเลยในวัย 21 ปีนะคะเล็กสลันนะคะอายุ 23 ปีนะคุณผู้ชมขานะคะคนนี้ก็หล่อตี๋น่ารักเป็นยุคที่พระเอกหน้าตี๋พระรองหน้าตี๋จะเยอะมากยุคหนึ่งนะคะไปยุค 90 เนี่ยนะคะเล็กสลันก็เสียชีวิตนะคะด้วยการกระโดดคลองแสนแสบนะคะมาอีกคนนึงค่ะนะคะออฟอภิชาติปัวพิมลนะคะจากไปในวัย 30 ปีคนนี้ก็ได้คำจำกัดความจากแฟนๆนะคะยุค 90 ว่าคีนูออฟนะคะสมัยก่อนเนี่ยนะคะใครตัดผมทรงนี้ก็จะต้องเป็นคนที่แบบว่าต้องหล่อมากๆเพราะว่าพระเอก speed เร็วกว่านรกคีนูรีฟเป็นคนตัดนะลันสมัยก่อนคีนูรีฟเป็นคนตัดนะคะและออฟเนี่ยตัดแล้วหล่อมากนะคะเป็นบุตรชายของคุณแม่สีดาพัวพิมลนะคะออฟหรือพี่ออฟของเรานะคะเสียชีวิตในบ้านนะคุณผู้ชมขานะคะ ปอทฤษฎีสหวงศ์นะคุณผู้ชมนะผู้จัดการส่วนตัวชื่อแม่น้ำอ้อยนะคะแม่น้ำอ้อยก็จะบีบเสียงเล็กนิดนึงนะคะเวลารับงานนะคะปอทฤษฎีนี่นะคะก็เป็นพระเอกยังบลัดของทางช่อง3นะคะเล่นละครมาหลายเรื่องสุดท้ายนะคะเป็นโรคไข้เลือดออกนะคะแล้วก็เสียชีวิตไปนะคะก่อนวัยอันควรนะคะทำให้เกิดความโศกเศร้าของคนในวงการบันเทิงอีกหนึ่งคนเป็นอดีตนางเอกนะคะแตงโมภัทรธิดาภัทรวีรพงศ์นะคะจากไปในวัย38 ปีนะคุณผู้ชมค่ะนะคะ เหตุการณ์ก็ยังสลับซับซ้อนหลายคนก็ตั้งข้อสงสัยหลายคนก็เชื่อหลายคนก็ไม่เชื่อนะคะเยอะแยะมากมายนะคุณผู้ชมค่ะนะคะสำหรับการตกเรือของแตงโมนะคะว่าตกเรือหรือว่ามีใครผลักแต่ศาลก็ วินิจฉัยแล้วเนาะ ว่าตกเรือโดยอุบัติเหตุนะคะก็ต้องจบสิ้นที่ตรงนั้นนะคุณผู้ชมค่ะนะคะแล้วก็สร้างเรื่องราวมหากาพย์ในการฟ้องร้องกันอย่างเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกับแอนนาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็จากไปในวัย 38 ปีล่าสุดนะคะพระเอกคนนี้กำลังดังเลยทีเดียวนะคะสำหรับอ๋อมอรรคพันธ์นะคะจากไปในวัย 39 ปีนะคะคุณผู้ชมค่ะป่วยเป็นมะเร็งนะคะแล้วก็รักษาตัวเองออกจากวงการบันเทิงไปรักษาตัวเองเหมือนอาการจะดีขึ้นนะคะแล้วก็จะกลับมารับงานในวงการบันเทิงแต่ว่าเชื้อมะเร็งนะคุณผู้ชมนะคะก็ยังกลับมาลามอีกนะคะก็เป็นการจากไปของคนในวงการบันเทิงระดับพระเอกนางเอกนะคะซึ่งก็จะมีอีกหลายคนที่เราไม่ได้หยิบยกขึ้นมาแต่พวกนี้จะเป็นตัวท็อปหมดเลยนะคะก็นี่แหละค่ะคุณผู้ชมขานะคะมีมามีเกิดก็ต้องมีแก่มีดับนะคุณผู้ชมนะคะมากันต่อเลยนะคะมากันที่พระเอกผู้ล่วงลับนะคุณผู้ชมนะคะมันจะเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะว่าดันไปเล่นละครเรื่องเดียวกันหมดเลยนะคะแล้วก็เสียชีวิตเหมือนกันเลยทีเดียวนะคะขอภาพใหญ่ขึ้นเลยนะคะทวิภพนะคะพี่ตัวสรัญยูนะคะกับพี่แอนซีเลียมนะคะ2537นะคะต่อมาพี่ตัวสรัญยูเสียชีวิตนะคุณผู้ชมขานะคะแล้วก็พอมาทวิภพนะคะ2554นะคะแพนเค้กเขมนิจจาวิกรกับอ๋อมอรรคพันธ์พระเอกของเรื่องก็เสียชีวิตด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เท่าไหร่กี่ปี20 ปีเนาะ20 ปีผ่านไปใครเล่นเรื่องนี้กูก็ไม่ได้ว่านะคะ พระเอกก็ตุยหมดเลยนะคะมากันต่อแล้วค่ะอติตานะคะ2544นะคะพี่เมฆวินัยไกรบุตรนะคุณผู้ชมนะคะตอนนั้นกำลังโด่งดังมากๆเลยนะคุณผู้ชมนะคะกับภาพยนตร์เรื่องนางนาคเนาะนางนาคเป็นพระเอกร้อยล้านนางเอกร้อยล้านคู่กับทรายเจริญปุระนะคะพอต่อมาพี่เมฆวินัยเสียชีวิตนะคะด้วยโรคตุ่มน้ำพองนะคะแล้วก็อติตา 2560 นะคะอ๋อมอรรคพันธ์ก็กลับมาเล่นด้วยเช่นเดียวกันก็เสียชีวิตด้วยเช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมขานะคะ นะคะใครคิดว่าจะเป็นเหตุบังเอิญหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ต้องใช้วิจารณญาณในการตัดสินดูแล้วกันนะคะมากันที่พีพีบิวกิ้นนะคะเขาบอกว่าอะไรนะ จะเจอกันบนจอเงินครั้งแรกนะคะซองแดงแต่งผี ซองแดงของแม่ตั๊ก อ๋อคนละซองเหรอนึกว่าซองแดงแม่ตั๊กนะคะเมื่อวันที่ 25 กันยายนนะคะ 2567 นะคะโบกมือลาเมืองไทยบินลัดฟ้าไปเรียนไกลถึงประเทศอังกฤษนะคะบิวกิ้นนะคะก็รักษาสัญญาที่ให้ไว้กับแฟนๆนะคะว่าจะไม่หายไปไหนนะคะแน่นอนล่าสุดนะคะทาง Facebook นะคะของ GDH นะคะก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวประกาศข่าวดีให้แฟนๆเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอกับภาพยนตร์เรื่องใหม่นะคะโดยระบุรายละเอียดว่าซองแดงแต่งผีนะคะไม่ใช่แต่งหญิงนะแต่งผีนะคะแล้วก็ไม่ใช่ซองแดงของตั๊กนะคะภาพยนตร์นะคะ comedy เรื่องใหม่จาก GDH นะคะคุณผู้ชมขานะคะอ๋อนี่เหรอ อ๋อนะคะเขาบอกว่าเป็นการพบกันครั้งแรกบนจอภาพยนตร์นะคะของบิวกิ้นและก็พีพีนะคะจนได้รับกระแสความสนใจเป็นอย่างมากนะคะนำมาสู่การเปิดเผยภาพยนตร์อย่างเป็นทางการครั้งแรกกับซองแดงแต่งผีนะคะรีเมคจากนะคะ อะไรหนังไต้หวันยอดนิยม อ๋อที่ฉายใน Netflix ไอ้เธอฉันดูแล้ว ฉายใน Netflix แต่ว่า น้องเขาจะกล้าเล่นเหมือนพระเอกคนนี้ไหมล่ะเพราะพระเอกคนนี้เขาแก้ผ้าเล่น <laughs> เขาแก้ผ้าเล่นเลยนะ พระเอกคนนี้มันแก้ผ้าเล่นเลยนะเห็นก้งเห็นก้นเลยนะ แล้วน้องกูสองคนจะกล้าแก้ไหมล่ะ Marry My Dead Body เหรอ ที่ประสบความสำเร็จนะคะที่กรุงไทเปประเทศไต้หวันแต่ภาพยนตร์เรื่องนี้มันแก้ผ้าเล่นนะพระเอกเป็นตำรวจนะแล้วก็ นางเอกเป็นผี นะคะแล้วก็แต่งงานกันสงสัยไปซื้อลิขสิทธิ์มาแล้วมันฉายใน Netflix กัน Netflix ก็ไม่ได้เซ็นเซอร์นะก็เห็นก้งเห็นก้นวิ่งกันสุดฤทธิ์นะคุณผู้ชม body สวยผิวเนียนดำสวยๆนะคะหนุ่มไต้หวันนะคะซึ่งครั้งนี้จะถูกนำมาตีความในสนุกสนานแตกต่างกันในฉบับต้นฉบับนะคะโดยโปรดิวเซอร์นะคะโต้งบรรจงนะคะจากที่พี่มากพระโขนงและก็เขามีผลงานทำพี่มากพระโขนงนะคะและผู้กำกับฝีมืออย่างหมูนะคะ ที่ฝากไว้ในอะไร Friend Zone เหรอ นะคะก็ติดตามด้วยเช่นเดียวกันว่าน้องพีพีน้องบิวกิ้น จะได้เห็นอะไรของน้องๆกูบ้าง เพราะถ้าเกิดเห็นก็จะถือเป็นบุญตาของแม่มากนะลูกนะ แม่ก็จะมีความสุขนอนตายอย่างมีความสุขนะคะ เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะ ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK นะคะ NK นะคะช่วยดูแลสุขภาพของคุณให้กลับมาฟื้นฟูแข็งแรงมีภูคาวเคอร์ซิตินนะคะ 1 กล่องมี 60 แคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละ 1 เม็ดราคากล่องละ 2,500 บาท โปร 2 กล่องเหลือเพียง 4,500 บาท สั่งซื้อได้เลยเบอร์เดิมเลยนะคะ 090-089-9996 นั่นเองค่ะคุณผู้ชมขานะคะ อ่ะ เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ มากันครบแล้วนะคะสำหรับ Mr. Global Thailand นะคุณผู้ชมนะคะ ก็ใส่เขาเรียกว่าบ็อกเซอร์ว่ายน้ำกันแต่ฉันเห็นคนมงแล้วล่ะอาจจะเป็นใครต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนค่ะชมคลิปจบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ